ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ให้ชุดจับวิน เจ็ดเก้า หกหนึ่ง วิ่งรูดเก้ากับหนึ่ง เจาะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เน้นเก้าสี่ เจาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม เน้นหนึ่งแปด ชุดสามตัว เจ็ดเก้าหนึ่ง แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขกำลังวัน หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ